ตีเล่นๆ น้ำมันไม่ไหลแล้ว น้ำมันไม่ไหล ปลาก็หายากนะฮะ เงียบ โอ้เย็ดแม่ รถล้ม ไอ้สัสตกใจเลย โอ้หวยออกมั้งวันนี้ โอ้โหเหมือนคาบูมจะมีปัญหาไอ้เด็กไอ้รถคันนี้ มันซัดไปเมื่อกี้ คันเดียวกันปะ ตอนกูอายุเท่ามึงกูไม่ได้เปรี้ยวอย่างนี้นะ เพราะกูไม่มีรถ
Okay.
พ่อกูไม่ได้ซื้อรถให้ไอ้แบบ แม่งมีเบิ้ลมียกให้ส้น มาแล้วเริ่มไม่ดี เด็กมันอยากหาคู่ อันนี้เขาเรียกต้นหนองนะฮะซอยบ้านหมอปัก ใครไม่รู้จักหมอปักก็อยู่แถวนี้นะฮะ เนี่ยอยู่หลังต้นไม้นะ ส่วนหมอคัดเอาท์ผมไม่รู้จักนะ นี่แหละครับบ้านหมอปักครับผมขวามือนี่แหละบ้านหมอปักนะใครจะมาก็อยู่นี่แหละ ส่วนหมอคัดเอาท์อยู่ไหนไม่รู้ โอเคนะจ๊ะ ขับรถเที่ยวครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ครับ วิ่งไปวิ่งมาเราก็มาอยู่ที่คลองวัดบ้านแรงนะครับ โอ้โหแล้วก็ไม้แรกตีเข้าเปล่าเลยครับผม นี่ก็คือเป็น คลองต้นน้ำของน้ำสายเมื่อกี้ที่ไปนั่นแหละครับ คลองอันเดียวกัน เป็นสามแยกไว้ สามแยก คลองอันเดียวกันนี่แหละ โอ้โห ตีไปเกี่ยวต้นไม้เซ็งเลยนะเขียนว่าน้ำข้ามคลองนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วแหละ โอ้โห วัด บ้านแรงนะ เราจะตกปลาก็ออกนอกเขตวัดซะหน่อยนะ เราชาวพุทธ เราชาวพุทธเราอย่าตกใกล้วัด ไปออกนอกเขตวัดหน่อย น้ำแห้งหมดแล้ว แต่ทางโน้นกักน้ำ น่าจะกัก เก็บกักเก็บ ถือว่าเราได้มา สำรวจหมาย ต้นน้ำนะ ต้นน้ำแถวนี้แม่งเน่าหมดเลย จอดรถไว้เนี่ย ล็อกคอละ ถ้าลมไม่พัดอะ ทาทูล่าเอสวีมันตกดีนะตีดีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า มีลม มีอะไรเฮ้ย กัดเฮ้ย กัดเฉยไปละ วิ่งไหมวิ่งไหมละวิ่งไหมวิ่งไหมกูงัดแล้วนะ โอ้โห กูงัดแล้วนะโอ้โหกดครับกด โอ้โหโอ้โหกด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  เฮ้ยกดกด เฮ้ยกดกด ไม่รู้ละกูยกแล้วนะ โอ้โห เย็ด เค คุ้มครับผมสำหรับการ เข้าหมาย ของผมวันนี้ ไซโล เอีย นะครับทาทูล่าเอสวี ประกบกับดุกดิกหนอนยางครับผม กัดส่งวิทย์นะจ๊ะโอ้โหปากแหก <laughs> ดีครับนะ เพิ่งได้ตัวเดียวครับ โอ้โห ใสสวยเลยนะจ๊ะ เต็มปากเต็มคำเกือบหลุดเหมือนกันนะเนี่ยสู้กันกระโดดลอยน้ำเลย เย็ดเค